ไม่ต้องชวนหรอกวีว่าถ้าไปอ่ะตั้งแต่วีว่ามาก็คอยวิ่งเก็บลูกตลอดเลยอ่ะ
เออ
แบบนี้ไม่สนุกเลยอ่ะ
ใช่
ก็ได้ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ่งให้ด้วยนะ อะ สวัสดี เราชื่อวีว่า นี่คือครอบครัวของเรา นี่คุณพ่อ นี่คุณแม่
อ้าววีว่าทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังเลยอ่ะ
คนเนี้ยชื่อพี่วาวเป็นพี่คนโต พี่วาวเป็นคน friendly ใครๆก็รัก คุยได้กับทุกอย่าง แม้กระทั่งใบไม้
สวย
อะไรเนี่ยพี่วาว
สวย
ขนาดหมายังรักพี่วาวแค่คนเดียวเลย
เอ้าพี่ว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
ส่วนคนเนี้ยพี่คนกลางพี่อาวาพี่อาวาเป็นคนเก่ง เก่งมาก เก่งไปซะทุกเรื่องเลย เรียนก็เก่ง กินก็เก่ง แม้กระทั่งเรื่องเต้นยังไม่แพ้ใครเลย ส่วนเราชื่อวีว่าเป็นน้องเล็กสุดของบ้าน เราอายุห่างจากพี่ๆหกถึงเจ็ดปี พี่ๆคือไอดอลของเรา ซึ่งเราอยากทำทุกๆอย่างได้เหมือนพี่ๆบ้าง แต่ทุกคนก็จะบอกว่าเรายังเด็กอยู่ รอให้เราโตเท่าพี่ๆก่อน ถึงจะทำได้
อ่ะจบแล้ว เฮ้ย เออพี่วาวพ่ออ่านนิยายจบแล้วอะเราไปเล่นข้างนอกกันไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะเราจะไปเล่นอะไรกันดีอ่ะตีแบดไหมน่าสนุกนะ
ก็ดีเหมือนกันนะเราไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยเราไม่ชวนพี่ว่ามาด้วยหรอ
วีว่าหรออืมไม่ต้องชวนหรอกวีว่าถ้าไปอ่ะก็ตีลูกไม่ได้วิ่งเก็บอย่างเดียวเลย
โอเคโอเค ไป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 เล่นกัน มาเร็วเร็วเร็ว หนึ่งสองไป อะไร
หูดูสิ พี่ๆเล่นกันอย่างสนุกเลยอ่ะแม่เห็นชวนน้องวิว่าบ้างเลยแม่รักแม่สนใจน้องวิว่าบ้างแล้วหรอ อืม ก็อยากเล่นอยู่ดีนี่นะงั้นไปขอพี่ๆเล่นด้วยดีกว่า พี่วาคะหนูขอเล่นตีแบดด้วยได้ไหมคะ
ตีแบดเหรอ อืมก็ได้ก็ได้แหละ
เย้
งั้นพี่ว่าอยู่ฝั่งโน้นละกันแล้วอยากให้พี่ว่าอยู่ฝั่งนี้พี่ว่าอยู่คนเดียวกับเขา โอเค ฮะ โอ้ ตีได้ไหมเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ไป
เอ้ย เอ้า
อ๋อ
โอ้วีว่าเล่นแบบเนี้ยไม่ดีเลยอ่ะตั้งแต่วีว่ามาก็คอยวิ่งเก็บลูกตลอดเลยอ่ะ
เออ
แบบนี้ไม่สนุกเลยอ่ะ
ใช่พี่ว่าไปฝึกตีลูกให้ได้ก่อนเถอะค่อยมาเล่นกับพวกพี่พี่ว่ากลับเล่นในบ้านเถอะ
ก็ได้ค่ะ
น้องวีว่าเป็นอะไรไปจ้าลูกทำไมเดินหน้าเศร้ามาแบบนี้ล่ะคะ
ก็หนูอยากเล่นตีแบดกับพี่ๆ แต่พี่ๆไม่ให้หนูเล่นด้วย พี่ๆบอกว่าหนูยังเล่นตีแบดไม่เป็น แต่หนูอยากเล่นตีแบดกับพี่ๆจริงๆนะคะ พี่ๆไม่สนใจหนูแล้ว เล่นกันอยู่สองคน
โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้ไปเล่นฝึกตีแบดกับแม่ก็ได้นะ
เย้ ดีใจจังเลย แม่จะได้สอนตีแบดให้หนูด้วย
แอะแอะแต่ก่อนจะไปเล่นกับแม่เรามาเติมพลังกันก่อนดีไหมจ๊ะ
ว้าว MILO ยู เอส ที ว้าว อร่อยจังเลย หนูพร้อมนะคะแม่
โอ้โหเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะเราเนี่ย รับนะ แม่รับไม่ได้เลย แกะพลาสติกออกดี
หุยพี่วาวแม่กับพี่วาวมาตีแบดด้วยอ่ะ
เออนั่นดิดูท่าสนุกมากเลยเราไปขอเล่นด้วยกันไหม
เออเออไปไปไป ไปเล่นกัน วีว่า
ๆเก่งนะ
วีว่า แม่ พวกเราสองคนขอเล่นด้วยสิ
ได้เลยค่ะ
อ๋อได้ได้อ่ะอ่ะแต่ว่าก่อนจะเล่นเดี๋ยวเราไปพักเติมพลังกันก่อนดีไหมลูก
โอเค
ได้ค่ะ
ไป อ่านี่น้องวีว่าเอานมไปแบ่งพี่ๆเร็ว
ได้ค่ะนี่อันนี้ของพี่อาวา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพี่วา
อ่ากินซะ
วีว่าแล้ววีว่าไม่กินด้วยกันเหรอ
อ๋ออันนี้หนูดื่มไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
นี่เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมคุณแม่ถึงเลือก MILO UHT มาเติมพลังให้กับลูกๆ
รู้ค่ะ ก็เพราะอร่อยไงคะ
โหวีว่าอะไรพี่ก็รู้เหมือนกัน
นี่นอกจากอร่อยแล้วอ่ะก็ยังได้รับคุณประโยชน์ที่ดีใน MILO ทั้งมอลต์นมโกโก้ที่ให้พลังงานจากโปรตีนสูงถึง สี่พัน มิลลิกรัมเลยนะ
ว้าว
บ่ายนี้ดื่มไมโลเติมพลัง เมื่อไหร่ก็พร้อมเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โภชนาการที่ดีก็เติบโตและเรียนรู้ผ่านกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ดื่ม MILO UHT ซึ่งเข้ามาตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่ และลูกๆก็ชอบที่รสชาติอร่อย
ตอนนี้ Facebook MILO Thailand เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก MILO โชว์พลัง อยากเชิญชวนให้คุณแม่ทุกๆคน มาแชร์ภาพหรือวิดีโอของลูกๆ ที่ดื่ม MILO UHT และทำกิจกรรมหรือเล่นกีฬาสุด active ในช่วงบ่าย ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Apple Watch และรางวัลพิเศษจาก MILO ติดตามขั้นตอนการร่วมสนุกง่ายๆ ได้ที่ Facebook MILO Thailand เลยค่ะ
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ จะรู้ไหม ฉันยังไงแอบชอบเธอ